สวัสดีสวัสดีครับ วันนี้มันอยู่กับช่องน้องเบสแล้วกันอีกแล้ว วันนี้ผมก็จะมาล่าสมบัติกันที่ด่านนี้นะครับ ด่านนี้ เราจะไปล่าเพราะว่าเพื่อที่เราจะได้เล่นง่ายขึ้นนะครับผม เราจะกดธงไปเลย กดธงหากดธงได้นะครับผม เอาเฮ้ยกดผิดอันนะฮะ เราสามารถ กดตรงนี้ได้ ตรงนี้ข้างบนในตุรกีแล้วก็ลบหนึ่งไป ต้องภายในสิบวินะ ภายในสิบวินาที เออ เดี๋ยวเราจะเลือกด่านนี้ก่อนเลย ด่านนี้โคตรง่าย ด่านนี้บอกเลยว่าง่าย เพราะว่ามันเป็นโลกที่ มันเป็นบทที่หนึ่งอะนะ อืม เราก็จะกดปล่อยตัวแมวยีราฟออกไป จัดการออกมา จัดการพวกมัน แล้ว เราก็จะปล่อยบ้านระเบิด ไปนะครับผม สมบัติสำหรับผมนะครับ เดี๋ยวผมจะ พาไปเก็บสมบัติที่เป็นสมบัติอะไรวะ สมบัติพลังงาน เดี๋ยวเราตัดตัดไป ถึงตรงนั้นเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้คือ อันนี้คืออันด่านที่ยากที่สุดนะ เดี๋ยวผมจะซื้อการันตีอันนี้ก่อน เนี่ยซื้ออันนี้ครับ ซื้ออันนี้ การันตีมาอันหนึ่งแล้วก็อันนี้ด้วย เราจะได้แบบรวดเร็วทันใจนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อน เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนเริ่มเกมเลยนะครับ อ่า ผมก็กลับ อ่า ตอนนี้จริงๆอ่ะ จริงๆอ่ะผมสามารถกดข้ามได้เลยนะทุกคน แต่ว่าผมจะไม่ทำ ผมจะมาเล่นให้ดู ผมจะมาเล่นให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่า ความยากมันเป็นยังไง มันก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่หรอก ถ้าเกิดผมแบบ เอ้ย เอาอันนี้ออกไปก่อน อืม แล้วว่ามุมบนก่อน นะครับ เราก็จะ อันดับแรกก็คือผมจะสแปม สแปมตัวแมวธรรมดากับแมวไอ้นี่ก่อน แมวกำแพงไปก่อน แล้วเราก็จะคอมโบด้วย แมวว่ายน้ำนะครับ แมวว่ายน้ำมันตีทีละตัวแต่ว่า โหดนะครับ ตีแรง เอาเรื่อง อ่ะเราก็จะสแปมตัวนี้ไปเรื่อยๆนะครับ สแปมตัวนี้ ไปนะครับ เดี๋ยวผมใช้ลูกศรชี้ให้ อืม ก็นั่นแหละฮะ เราก็จะจัดการ จัดการในตัวผีเสื้อไปได้อย่าง easy มากครับผม เราจะค่อยๆไปนะทุกคน เพราะว่า เพราะว่าไอตัวบันๆนั้นน่ะ โหดมากครับผมท่านผู้ชม เราก็ถ้าเกิดกระเป๋าเราเต็มเนี่ยนะให้เราอัพกระเป๋าให้เต็มไปเลยนะครับ อืม นี่เราได้ตัวที่สองแล้ว แล้วเราก็จะรอ Uber Super Rare ไปนะครับผม ผมจะเรียกว่า Uber อย่างเดียวก็ได้นะ แต่บอกเลยว่า easy มากๆเลยนะ ถ้าเกิดถ้าเกิดแบบว่าเรามีแบบ ตัวจัดการ ตัวจัดการบันๆโดยเฉพาะนะครับไอตัวนี้ก็ดีนะครับไอตัวแมวว่ายน้ำเนี่ย แมวว่ายน้ำนะครับ มันคือแมวท่าผีเสื้ออะไรไม่รู้เนี่ย ผมจะเรียกว่าแมวว่ายน้ำเพราะว่าร่างหนึ่งมันเรียกว่าแมวว่ายน้ำนะครับ ตอนนี้เราก็สแปมไปเรื่อยๆจนมาถึง อะไรวะ มาถึงบ้านมันแล้วนะครับผม เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว uber super rare เราจะโดนจัดการไหมเนี่ย เดี๋ยวเราโทษดีที่เราสแปม มันเลือดบ้านมันจะเหลือสักประมาณเท่าไหร่วะหกแสนนะทุกคน เนาะนี่เนี่ยมันมาแล้วมันมาแล้วท่านผู้ชม พอมันมาปุ๊บมันก็โดนโดนเราหยุดเวลาจะรัวๆเลยนะท่านผู้ชมนะ ดูดูดู ดูดูดู ตอนนี้มันโดนแต่แต่ว่าแต่ว่าตอนที่ผมมาเล่นเล่นอะเล่นคนเดียวอะ มันมันไม่ใช่แบบนี้นะเว้ย ไอ้มันไม่ใช่แบบนี้นะเว้ย เฮ้ย เฮ้ยเออหยุดเวลาไปก่อนหยุดเวลาตรงนั้นไปอยู่ตรงนั้นไปสวยนั่นแหละเพื่อน บันบันกระเด็นนะฮะท่านผู้ชมนะ เราก็จะสแปมไอตัวสามพันสองร้อยไปเรื่อยๆนะฮะ เขาเรียกว่าข้าวสั่งซับจังมั้งไม่รู้ว่าเห็นเพื่อนเรียกกันนะผมไม่รู้จักชื่อมันสักตัวหนึ่งเลยนะคะผม ผมผมเรียกผิดไปก็บอกมาด้วยนะ ก็คอมเมนต์มาได้เหมือนกัน คอมเมนต์มาคุยกันได้นะฮะ เฮ้ยจังหวะนี้ยิงไปเรื่อยๆโอ้โหตีไปเรื่อยๆ บันบันจะเอาอ้ายลงหรือเปล่าหืม พ่อหนุ่ม เอ้ยบันบัน บันบันอยู่ตรงนั้นแหละนั่นแหละดีแล้ว นั่นแหละ นั่นแหละดันไปดันไป ดันมันเข้าบ้าน เอ้ยมันออกมาแล้วเออ กลับไปกลับไปซะ อย่าอย่ามาทุบโอ้โหทุกคนเร็วนะทุกคนดูนะดูดูดูทำกันหรือเปล่าครับทุกคน เฮ้ย ปกติตอนตอนผมมาเล่นอ่ะมันตีตี ตีชิวมากเลยนะ เอ้ยแย่แล้ว เฮ้ยเราจะแพ้กันแบบนี้ไม่ได้นะเว้ย โอ้โหโดนทุกทีเดียวตายทุกคน เอ้ยไม่ใช่แล้ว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  ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วนะทุกคนนะ เอ้ย ตอนผมมาเล่นมาชนะนะเว้ยทำไมทำไมตอนอัดคลิปไม่ชนะวะงง เอ้ยอะไรวะแพ้เหรอเดี๋ยวเราตัดตัดไปตอนเล่นอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่าไม่ทันละปล่อยบ้านระเบิดเลยต่อยมันต่อยแรงอยู่แล้วด้วย โอ้โหเท่ากับว่าเรดาร์สมบัติผมก็เสียฟรีนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยเราไม่เสียฟรีเดี๋ยวเดี๋ยวตัดตัดไปตอนเล่นอีกรอบหนึ่งนะเพราะว่า เพราะว่าเราจะดูโฆษณามาทุกคนมาละมาเล่นกันอีกรอบหนึ่งแล้ว ตอนนี้มันก็จะมาหน้าบ้านแล้วนะเพราะว่า เฮ้ย ทุกคน อย่าแพ้ ห้ามแพ้ รอบนี้เป็น ห้าม รอบนี้แพ้ไม่ได้ รอบนี้แพ้ไม่ได้ เออ เอาไปดิ เอาไปดิ เอาขึ้นไป เรียบร้อย บัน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 แพ้ไปแล้ว ไม่ใช่บันบันชนะนะ เมื่อกี้ผมจะพูดว่าบันบันชนะ ผมพูดผิดนะ ขอโทษที นะครับผม แต่ไม่เป็นไร อ๋อ ตอนนั้นน่ะ ผมจำได้แล้ว ผมเอาอูเบอร์อีกตัวหนึ่งมา อูเบอร์คนละตัวกับตัวนี้ คนละตัวกันนะครับผม I'm sorry I'm so sorry แต่ว่าไม่ได้เอาร่างสองมา จริงๆมันมีร่างสองนะ แต่ว่า ผมอะก็จะจบบ้านมัน เดี๋ยวเราจะจัดไปตอนจบบ้านมันได้เลยนะคะผม ตอนนี้เราก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะพาไปดู เดี๋ยวแป๊บนึงนะ Uber Uber แล้วตอนนั้นผมยังผมได้ตัวนี้มา ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ดูดีไหม ทุกคนคิดว่าตัวนี้ดีไหมก็ให้คะแนนสักเท่าไหร่ก็บอกกันมาได้นะ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ครับผมกัน damage เสริมแกร่งหลังจากจำนวนต่ำกว่าจำนวนที่กำหนด อืม ประมาณนั้น เดี๋ยวดูแอนิเมชันมันนะ แอนิเมชันก็ ไม่เคยเห็นอะเพราะว่าไม่ได้ใช้ ไปโอ้โหเป็นเหมือนอัศวินรัตติกาล ไม่รู้ว่าเหมือนไหมแต่ว่า มั่วๆไปงั้นแหละ อันนี้ก็หยุดสามารถหยุดซอมบี้ได้แล้วก็ตัวเทพแล้วก็โคแล้วก็อึดแล้วก็ฆ่าซอมบี้ได้ปลุกนักปลุกวิญญาณนะครับนักปลุกวิญญาณก็จะลดทอน damage แล้วก็ กระเด็นกลับไปข้างหลังด้วยนะตีตีทุกทิศทางก็มันน่าจะตีข้างหลัง มั้ง ไม่รู้อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันคอมเมนต์มาบอกด้วยนะว่า มันคืออะไรนะครับผม ผมไม่รู้นะผมไม่เคยผมไม่แบบ ทุกคนคิดว่าเดี๋ยวนะถ้าเกิดผมวิวัฒนาการตัวเนี้ย มันจะดีไหม มันจะดีแค่ไหน อ่า นะครับตัวนี้น่าจะดีนะ มีเอฟเฟกต์พร้อมจะพร้อม slow เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ แต่ว่า ไออันเนี้ย อ่าอะไรวะ อันนี้คืออะไรอ่ะครับคุณ ผมก็กดมามั่วๆนะเดี๋ยวเราจะไป เออไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรดีนะก็คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่มาดูคลิปผมด้วยนะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะ เออแล้วกดกระดิ่งด้วยอืมลืมถ้าเกิดไม่กดกระดิ่งนะคุณจะพลาดคลิปผมแล้วแบบว่าไม่มีมันขึ้นแจ้งเตือน เออ อ๋อก็ไว้แค่นี้แหละครับขอบคุณครับผมไอ้กดปิด